ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเขาก็จะพูดแบบเนินๆเลยนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไปยังอ่ะไปยังไปยังผมก็บอกผมก็เราไม่ไหวอะเรานอนไปชั่วโมงครึ่ง อะไม่ไหว พี่ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วครับแล้วพี่คนนั้นทำไงรู้ป่ะผมก็คิดว่าเขาไปใช่ไหมสวัสดีครับ ผม ผมก็คิดว่าเขาไปเนาะผมเขาบอกว่าเขาบอกว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปยังอะตีสามครึ่งนะเขานัดตีสี่ผมก็บอกพี่ผมไม่ไหวจริงๆผมขอนอนก่อนเราผมก็คุมโปงนอนแล้วเขาทำไงรู้ป่ะเขาผมก็คิดว่าเขาไปนะเขาพูดผมว่าเออเออเองไม่ไหวพี่ขอนอนด้วย แล้วเขาก็นอนไปใช่ไหมแล้วผมก็ แล้วพอพอพอไปถึงใช่ป่ะ พอไปถึงพอไปถึงเขาก็โทรมาปลุกผมนะพี่ที่ไปด้วยใช่ไหมเขาบอกหกโมงเช้าเขาโทรว่าเนี่ยเขาให้กินมาม่าแล้วนะจะลงไปกินไหมผมว่าผมไม่ไหว <laughs> ผมไม่ไหวนะแล้วก็ประมาณสักแปดโมงเนี้ยแปดโมงไปอ่ะเขายังไม่ต้องไปนั่งไปนั่งท่องอ่ะแบบให้ไปนั่งท่องแบบว่า อาศีลคืออะไร เอ่อมรรคมรรคไอ อริยสัจสี่มรรคแปด อ่าสติปัญญาคบคนพาลคนชั่ว เป็นมิตรการกินดื่มร่วมดื่มโอ้โหมันเยอะมากนะแต่แต่สำหรับผมอะสำหรับว่า ใครแบบว่าชอบชอบธรรมะหรือว่าแบบอยากแบบ ร่มเย็นหรือว่าสงบสุขอะผมว่าไปได้นะไปได้ผมผมแนะนำนะไม่น่าจะมีอะไรที่หมีเนยทำไม่ได้ ป้าอุ้มผมอะ ไม่ไม่อะไรมัน <laughs> ถามว่า ให้ผมไปอีกไหมผมไปได้นะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะแบบสิ้นปีไปได้นะแต่ตอนนี้ผมไม่ไหว ผมไม่ไม่ไหวจริงโอ้โหมัน แบบไม่มีสมาธิอ่ะแบบเราโหนั่งโยกแล้วโยกอีกโยกแล้วโยกอีกแล้วก็ แล้วก็ไปกินข้องกินข้าวล้างจานเองอะไรเงี้ยแทนที่จะมีสมาธิ ไม่บางทีไปเจอคนหมู่มากแหละแต่ผมก็ ไปเจอไปเจอคนเยอะนะ แน่ใจนะว่าไปทำแน่ใจครับเคยไปเจ็ดวันหกคืนโอ้ยวัน โอ้พี่เคยเจ็ดวันหกคืนถือว่าสุดมากเลยนะ <laughs> ผมวันหนึ่งผมร้องกลับบ้านแล้วพี่ จริง โหสุดมากเลยถ้าถ้าเจ็ดวันหกคืนนี่ผมยอมรับเลยนะ แล้วก็ ถ้าคนแบบลองแบบรักรักแบบความสงบนะไปได้นะผมผมผมว่าโอเคแหละ ไปลงไปทักทายคนอื่นดีกว่าทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ได้ยี่สิบใบแดงแล้วนะครับ ญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นเหรอก็หนาวครับ ได้เวลาของเราแล้ว สวัสดีนะ
แมวดีกว่าตรงไหน ขายอะไรได้สองนาทีไม่ต้องได้ ไม่ต้องเสียเออเพราะไม่ดี
สวัสดีครับอู้ยมาด้วย คุณลุงสวัสดีครับ
ขอให้หนูปีใหม่นี้นะพี่ฟอส พูดแต่พี่พูดแต่พี่เจมพี่เจมาวันนี้พี่เจมาวันนี้
สวัสดีครับ
เฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่โต
เป็นปีที่ดีของหนูเลยครับ
สาธุครับ
ทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญ
สาธุสาธุสมพรปากครับพี่ตังสวัสดีครับ อาริกาโตเซบะสวัสดีจ้า
เฟิร์ส
เอ๊ะ